รอผู้ชมเข้ามาชมฮะ ก็จะมาไลฟ์สด เล่าแจ้งแถลงไขเนาะยังไม่มีใครเข้ามา เดินเล่นรอผู้ชมกัน ให้ดูหนุ่มสาว ให้ดูหนุ่มสาว ผู้หญิงใส่ชุดไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ ไลฟ์สดจากหนองบัวลำภู ที่สำนักสงฆ์วัดป่าภูกระแตเงินฮะสวัสดีครับ คุณวาสนาครับ เดี๋ยวรอเข้ามากัน เล่าแจ้งแถลงไขไลฟ์สด 12 ท่าน 1,200 ท่าน <laughs> เดินอยู่ในสำนักสงฆ์วัดป่าภูกระแตเงินครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอผู้ชมก่อน ก็ สวัสดีค่ะ คุณมิสมา MA นะ MS คืออ่านว่ามิสมา คุณวัฒนาบอกว่าติดตามมานานแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาพูดคุยค่ะ ก็ถ้าไลฟ์สดก็เชิญชวนกันเข้ามาหน่อยนะจะได้ไม่เหงา นี่ก็จะถือโอกาสไลฟ์สดถ่ายทอดบรรยากาศนะ เพราะว่าวันนี้ทีมบ้านโดโด้พาเที่ยว แล้วก็ทีมนี่คุณยุ้ยสวัสดีไลฟ์สดฮะ ไลฟ์สดแรกที่เราอยู่ที่หนองบัวลำภูนะ FC เข้ามาทักทายเข้ามา
ทำไมหน้าหนูดำ
ทำไมหน้าหนูดำ
<laughs>
คุณอันนี้จะอ่านว่าอะไรมิสมาเหรอฮะ <laughs> คุณมิสมาสวัสดีค่ะ
เอาจริงนะหนูมองไม่เห็นอะ
ใช่ ผมเลยใส่แว่น เห็นไหมไกลหรือใกล้เอาไกลหรือใกล้
ไม่เห็นเลย มันตัวเล็กไง
มันตัวเล็กใช่
มันตัวเล็กจะใกล้ไกลก็ไม่เห็น
<laughs> ตอนนี้ก็จะทาง YouTube เขาสนับสนุนให้ไลฟ์สดแนวตั้งนะก็ไลฟ์สดแนวตั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่เรามาเป็น2พิธีกรกันคุณยุ้ยไหนๆแต่งตัวสวย เราอยู่ที่จังหวัดหนองบัว
น้องบัวอู
ไม่อุ